สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลพบุรีค่ะจัดโครงการเด็กไทยว่ายน้ำได้นะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเพื่อฝึกทักษะการว่ายน้ำเพื่อป้องกันการจมน้ำนะคะแล้วก็ให้สามารถรู้หลักสูตรการใช้อุปกรณ์ช่วยชีวิตผู้ประสบภัยทางน้ำค่ะ ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีประธานเปิดโครงการเด็กไทยว่ายน้ำได้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะฝึกทักษะว่ายน้ำเพื่อป้องกันการจมน้ำที่อาคารอเนกประสงค์สำนักงานเทศบาลตำบลโคกสำโรงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีค่ะโดยมีนายมหิธรสุรบุญจรัสท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการปลัดอำเภอโคกสำโรงนายกเทศมนตรีตำบลโคกสำโรงเจ้าหน้าที่คณะครูและนักเรียนในพื้นที่อำเภอโคกสำโรงเข้าร่วมกิจกรรมนะคะทั้งนี้ค่ะก็เพื่อที่จะส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนนั้นมีทักษะนะคะการว่ายน้ำสามารถเอาชีวิตรอดจากการจมน้ำแล้วก็รู้หลักการใช้อุปกรณ์ในการช่วยชีวิตผู้ประสบภัยทางน้ำได้เพื่อที่จะส่งเสริมให้เด็กนั้นมีให้เด็กแล้วก็เยาวชนนะคะได้นำเอาทักษะไปพัฒนาให้มีความสามารถของตนเองเนี่ยให้สูงขึ้นนะคะอีกทั้งยังเพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้ใช้เวลาว่างด้วยการออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬาว่ายน้ำค่ะหลีกเลี่ยงอบายมุขสิ่งเสพติดและปัญหาเด็กติดเกมออนไลน์นะคะซึ่งโครงการนี้ก็จัดขึ้นไปแล้วเมื่อวันที่ สี่ถึงเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาโดยมีการอบรมวิชาการค่ะที่อาคารอเนกประสงค์สำนักงานเทศบาลตำบลโคกสำโรงในการในภาคปฏิบัตินะคะก็จัดขึ้นที่สระว่ายน้ำสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติเทศบาลตำบลโคกสำโรงซึ่งก็มีผู้ที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยเป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเป็นนักเรียนชายเนี่ยเจ็ดสิบเอ็ดคนนะคะนักเรียนหญิงสี่สิบเก้าคนรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบคนค่ะ รวมไปถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองก็มีนักเรียนชายหกสิบคนนักเรียนหญิงห้าสิบสี่คนนะคะก็รวมเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสี่คนนะคะรวมทั้งหมดเนี่ยทั้งสองระดับชั้นก็สองร้อยสี่สิบสี่คนค่ะ